ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับที่ภูผาเมยนะครับ ชมธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณ โขดหินนะครับ เป็นร่องน้ำนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นหน้า แล้งอยู่นะครับ ฝนยังไม่ตกนะครับ น้ำยังไม่ไหลมานะครับ บริเวณภูเขานะครับอันนี้คือลานหินนะครับ ตรงที่ท่าน ชมอยู่นี้นะครับเป็น เป็นร่องน้ำนะครับ เป็น ลานหินนะครับ เวลา ฤดูฝนนะครับ น้ำนะครับก็จะไหล ผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านตรงลานหินนะครับ สังเกตดูนะครับมันจะเป็นรูนะครับ นะครับ ดู รูน้ำนะครับ น้ำจะลอดนะครับ ไหลผ่านตรงนี้นะครับ นะครับ ไหลผ่านเป็นรูนะครับ นี่คือรูน้ำนะครับ ที่มัน ไหลผ่านนะครับ โขดหินนะครับ เป็นจะเป็นรูรูนะครับ หน้าฝนนะครับ จะมีน้ำไหลลงมานะครับ สวยงามมากนะครับ บริเวณนี้ครับนะครับ อันนี้คือ เป็นลานหินนะครับ ฤดูฝนนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ ไหลลงมาผ่าน โขดหินตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ลงไปดูนะครับ นะครับ นี่คือร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำ นะครับ บริเวณ ภูผาเมยนะครับ จะเป็นสายน้ำธรรมชาตินะครับ นะครับ ดูนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ชมลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ โขดหินนะครับ ที่น้ำ ไหลลงมาผ่านนะครับ มันก็จะเป็น ร่องลึกนะครับ นะครับ เป็นแอ่งลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ โขดหินนะครับ เวลาฤดูฝนนะครับ น้ำนะครับ จะไหลผ่านสวยงามนะครับ เสียง น้ำตกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เดือน ยังเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ ฝนยังไม่มานะครับ น้ำก็เพิ่งจะ เริ่มมีบ้างนะครับ อันนี้คือ นะครับ น้ำนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่ ฝนตกลงมานะครับ แต่ว่าน้ำนะครับยังไม่เยอะนะครับ อันนี้คือ ลักษณะนะครับ สายน้ำนะครับ สวยงามนะครับ ดูนะครับ นะครับ น้ำก็จะผ่านโขดหินนะครับ เป็น เป็นน้ำตกนะครับ ฤดูฝนจะมีน้ำตกบริเวณนี้นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ นี่คือความงามธรรมชาตินะครับ บริเวณนะครับ ภูผาเมยนะครับ ระหว่างรอยต่อนะครับ ภูผาเมยกับ ภูน้อยนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะนะครับ ขอบนะครับ ขอบ นี่โขดหินนะครับเนี่ยเป็นร่องนะครับ นี่ลานหินนะครับฤดูฝนนะครับ ฝนจะ ตกลงมาแล้วก็จะน้ำก็จะไหลหลากลงมาตรง บริเวณลานหินนี้ครับทำให้เกิดความสวยงามนะครับ ธรรมชาติจริงๆครับตรงนี้นะครับ นะครับ ฤดูฝนนะครับจะมา พาท่านผู้ชมมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ฤดูฝนนะครับ น้ำมาแล้วก็จะ ไหลนะครับ ไหลลงมาตรงนี้นะครับ เสียงน้ำตกนะครับ นะครับดูลักษณะทั่วไปนะครับ ธรรมชาตินะครับของ ภูเขาลูกนี้นะครับ ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ธรรมชาตินะครับที่ เงียบสงบนะครับ นะครับ ยังได้ยินเสียงนกร้องอยู่นะครับ ครับ เสียงการ้องนะครับ เสียงนกร้องนะครับ ยังมีนะครับ ต้นไม้ที่เกิดนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ นี่คือ ความงามธรรมชาตินะครับ บนภูผาเมยบ้านนาโดตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ เที่ยวชมบริเวณ ล่องน้ำนะครับ หรือลำห้วยนะครับ บริเวณภูผาเมย เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ